สวัสดีครับผม วันนี้ เรามาเปลี่ยนคอห่านนะครับ เป็นชักโครกผมขออนุญาตให้เห็นเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าจะได้แก้ไขกันถูกนะครับ100คลิปที่ผมดูมานะครับ ไม่มีเหมือนเลยครับ ดูนะครับ ดูท่อระบายครับ เอาละคราวนี้ผมจะวางชักโครกใช่ไหม ดูนะครับ ถ้าผมวางชักโครก ผมต้องต่อท่อระบายตัวนี้ นี่ฮะ ต่อท่อระบายตัวนี้เข้าถังไม่ใช่เข้าถังครับ เข้าท่อ3นิ้วนะครับน่าจะ3นิ้วน่าจะทำให้มันเล็กจาก4นิ้ว ลด3นิ้วพอลด3นิ้วปุ๊บแล้วก็มาลด ทำเป็น4นิ้วเหมือนเดิมเนาะแล้วข้างบนก็เป็น3นิ้วเพื่อใส่ท่อกันกลิ่นใส่ไอ้ซีลยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตคิดใหม่นะครับ ต้องแหกกฎแล้วล่ะครับ ผมจะทำรูตรงนี้ให้เยอะที่สุดเพราะเมื่อกี้ผมลองราดน้ำแล้วมันไม่ได้ลง ง่ายนะครับแต่ตอนที่มันเป็น คอห่านมันลงง่ายแสดงว่า ไอ้จุดโบโบเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำให้มันลงง่าย เพราะว่าจุดเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนส้วมซึมเนาะมันอาจจะมีน้ำใต้ดินเยอะเพราะว่าผมดูแล้วหูน้ำพอสมควรเลย นะครับเดี๋ยวถ้าทำท่อเนื้อที่ในการน้ำ ในการที่น้ำจากชักโครกลงไปเนี่ย มันเยอะ มันจะกลายเป็นกดได้วันละไม่กี่ครั้งนะครับมันจะซวยเอาอันนี้ผมเปลี่ยนวิธี นะครับเดี๋ยวผมจะเอาผ้าไปวางเลย ไม่สนใจแล้วเอาผ้าไปวางอย่างนี้เลยครับนี่ วางแล้วก็ทุบปูน ผมจะใช้วิธี ก็คือ วางกระเบื้องด้านบนนะครับเมื่อสักครู่ลูกสาวมากวนนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับนี่แล้วผมเอาแบบมาแล้ว วาดแบบมาแล้วก็คือ center 30เป๊ะตามชักโครกเลย อะไรประมาณนี้นี่ซึ่งแน่เห็นไหมครับ ผมเน้นตรงนี้นะครับนิดนึงนี่ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้คือ <laughs> ไม่มีประโยชน์แล้วครับที่วางไว้นะครับแต่มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะมาหาเนื้อกระเบื้องแล้ว กระเบื้องเก่าเนี่ยไม่มีแล้วสีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเอากระเบื้องใหม่ครับไม่จำเป็นต้องวางท่อแล้วนะครับช่างที่ไหนมาดูต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ท่อผมก็เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู เห็นไหมครับท่อ4นิ้วผมทำลดแล้วนะครับเป็น3นิ้วแล้วเนี่ยตอนนี้เพื่อให้ใส่ซีลกันกลิ่น แหกกฎหมดเลยครับรอบนี้จบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับปูกระเบื้องอย่างเดียว ครับ เห็นช่องตรงกลางไหมครับ ช่องตรงกลางนี่คือโบอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้ต่อท่อนะครับแต่จะเสริม แกนด้วยการยาแนวนั่นแหละครับ แต่ขอบชักโครกนี้ก็คือพอดีกับขอบปูนด้านล่าง นะครับน่าจะไม่กดจนกระเบื้องตรงกลางแตกนะครับแน่นอน ดูดฝุ่นเศษในร่องยาแนวเรียบร้อยพร้อมจะยาแนวครับ ผสม นี่ฮะปูน ไม่ใช่ปูน ยาแนวนะครับเหลวประมาณนี้นะครับก็รอเซตตัวนานๆไปเลย นะครับ จะได้ลอดเข้าไปใต้ อะไรอ่ะใต้กระเบื้องโอ้แค่นี้ก็จำไม่ได้โอเคลุย
แม่หนูอยากว่ายน้ำตัวนี้
แม่น้ำอะไร
เดี๋ยวพาไปค่ะเดี๋ยวพาไป
อยากว่ายน้ำตอนนี้ ว่ายน้ำตอนนี้เราจะเอานี้ หนูอยากว่ายน้ำ
เดี๋ยวพาไปว่างๆก่อน
ฝนตกหรือเปล่าถ้าไม่ฝนตกค่อยว่ากันนะ
ฝนไม่ตก
นี้เราก็อัดลงไปในรูเลย ผมใช้วิธีหยอดลงจุดเลย นะครับเพราะว่า ตัดกระเบื้องแบบ หยาบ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 นี่หมายถึงว่าไม่ได้ตัดเข้าไปในร่องละเอียดที่มันเลี้ยวซ้ายที่มันเฉียงนะครับจะมีจุดที่เฉียงอยู่ เห็นไหมครับตรงนี้ชิดตรงนี้ห่าง แต่ก็ไม่เป็นไรก็หยอดไปเลยมันจะได้ไหลเข้าไปใต้กระเบื้องเลยเผื่อเรา เทปูนไม่แน่น ตอนนี้ก็ ยาแนวพอมันหมาดนะครับ ก็เอาขึ้นไปทาบแล้วขึ้นไปทาบแล้วก็ขีดนะครับ ขีด center ขีดทุกอย่างแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร mark จุด ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเช็คอีกทีว่า ซ้ายขวา work ไหมครับ มาสารภาพครับ ไม่สามารถกดทางขวาลงได้แล้วครับ นายช่างท่านนายช่างมาเห็นอย่าว่าผมนะครับ ระดับน้ำเพี้ยนครับเพราะว่า ตอนปูกระเบื้อง ทางนี้สูงกว่าครับแล้วกดก็กดไม่ไหวครับ อัดยาแนวก็คงจะมากกว่านิดนึงนะครับแทนที่จะมามากทางนี้ผมไปมากทางโน้น พลาดครับพลาดวางไปแล้ว นิดนึงครับนิดนึง ขออภัยครับอันนี้เป็นบทเรียนนะครับก็คือถ้าเกิดพื้นทางไหนสูงกว่าให้ยาแนวบางกว่านิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับกดไม่ลงจริง นะครับ หม้อน้ำของ moya รุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ประกอบเลย จบงานครับปิดจ็อบ นะครับ น่าจะโอเคแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เช็ดนะครับ สวยงาม สวยจริงวะ <laughs> moya นะครับตัวนี้013 2 ชิ้น นะครับ คือเป็นงี้ นะครับโอเค สวยครับสวย